สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมนำ Honda City ในรุ่น SV นะครับ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด และก็เป็นรุ่นที่เข้ามาทำตลาดเข้ามาเสริมตลาดใหม่ล่าสุดนะครับ รถรุ่นนี้หรือว่าในรุ่น SV ตั้งราคาค่าตัวเอาไว้ 769,000 บาทนะครับ เรียกว่าราคาปรับลดลงมาจากในรุ่น RS เพราะว่าแต่ก่อนในรุ่นที่เป็นขุมพลังไฮบริดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่น RS ตกแต่งเข้ามา เรียกได้ว่านะครับก่อนหน้านี้ Honda ก็จะทำตลาดใน Honda City ขุมพลังไฮบริดเพียงรุ่นเดียวเป็นรุ่นที่ตกแต่งในสไตล์ RS มาทั้งคัน ราคาที่ตั้งเอาไว้ 839,000 บาท ราคาแตกต่างจากรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ Honda ก็ปรับทับลงมาหรือว่าเพิ่มรุ่นย่อยเข้ามาให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Honda City ในรุ่น SV รุ่นนี้ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าราคาน่าสนใจมากนะครับ 769,000 บาท แต่ว่าได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing เข้ามานะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ หรือว่าขุมพลังที่เป็นไฮบริดเข้ามานะครับ เทคโนโลยี e:hev เหมือนกับในรุ่น RS ทุกอย่างนะครับ เรียกว่าในเรื่องของความประหยัดน้ำมันจัดเต็มแน่นอน ในเรื่องของระบบความปลอดภัยจัดเต็มแน่นอน ก็จะแตกต่างกันเพียงอุปกรณ์ตกแต่งในสไตล์ RS เท่านั้นนะครับ แต่ว่าภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ รถที่น่าสนใจ และก็ราคาหรือว่า gap ของราคาเมื่อเรามาดูในตลาด city car ตลาด eco car ตอนนี้นะครับ ที่เป็นตัวท็อปของตลาดก็ถือว่าราคาใกล้เคียงกันมากๆ รุ่นนี้นะครับทำราคาลงมานะครับ เรียกว่าเขย่าตลาดรถยนต์ eco car มากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า Honda City ในรุ่น SV นะครับผมก็ขับทดสอบจากกรุงเทพมหานครมาที่จังหวัดระยอง แล้วก็เป็นการขับไปกลับระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับ มาดูกันว่าอัตราสิ้นเปลืองมันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย เราก็จะนำไปติดตั้งเครื่องมือทดสอบนะครับ ไปดูในเรื่องของผลทดสอบต่างๆ เพราะว่า Honda City ในขุมพลัง e:hev โฉมใหม่นะครับ หรือว่าในรุ่นปรับโฉม Minor Change ใหม่นะครับ ก็จะมีการเพิ่มซีรีส์ของแก้มยางเข้ามาอีกเล็กน้อย เพิ่มความนุ่มนวลเข้ามามากขึ้น เดี๋ยวผมจะนำไปทดสอบนะครับ พร้อมกับรีวิวนะครับ แล้วก็รายงานให้กับทุกท่านทราบว่าแก้มยางที่เพิ่มเข้ามาอีกเล็กน้อย สูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ มันจะนุ่มนวลมากขึ้นหรือเปล่า ขับแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะขับไปคุยไปพร้อมกับติดตั้งเครื่องมือทดสอบที่เรียกว่า Performance Box นะครับ มาดูกันว่าผลทดสอบในเรื่องของอัตราเร่ง อัตราสิ้นเปลืองที่เราได้ขับขี่แบบจริงๆนะครับ จากกรุงเทพมาที่จังหวัดระยองระยะทางนะครับที่บอกไปก็คือไปกลับประมาณ 400 กิโลเมตร มาดูกันว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยจากการขับใช้งานจริงๆ ไม่ได้ปั้นนะครับ ขับแบบ สบายๆเลย แล้วก็ใช้ความเร็วประมาณ 100ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลัก แต่ว่าก็จะมีบางช่วงนะครับที่ถูกกำหนดเอาไว้ว่าให้ใช้นะครับประมาณไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้เราก็จะขับเป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็จะใช้ความเร็วค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ มาดูว่าอัตราสิ้นเปลืองมันทำได้ดีแค่ไหนครับ ด้านรายละเอียดของดีไซน์ในรุ่น SV จะแตกต่างจากในรุ่น RS พอสมควร เพราะว่าในรุ่น RS ต้องบอกว่าจัดเต็มในเรื่องของรายละเอียด แล้วก็มีดีไซน์ที่สปอร์ตมากกว่านี้ แต่ว่าในรุ่น SV นะครับ ถ้าเราจะดูรายละเอียดแล้วก็จะมีดีไซน์ที่คล้ายกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบของ Honda City เหมือนกันนะครับ ก็จะดูคล้ายกัน แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ก็จะเหมือนกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของขุมกำลังเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของไฟด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้าที่แตกต่างกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เข้ามา แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่น RS ก็จะเป็นแบบครีบผลึกที่เป็นแบบ LED เข้ามา ตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟกลางคืนหรือว่าแสงสว่างก็จะเป็นแบบฮาโลเจนอยู่ แต่ว่าก็ยังมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับ นอกจากนี้นะครับนี่ครับบริเวณกันชนหรือว่าดีไซน์กันชนก็แตกต่างกันไป เพราะว่าในรุ่น RS ก็จะมีชุดตกแต่งดีไซน์สปอร์ตเข้ามา แล้วก็นะครับรุ่น SV ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกตกแต่งเข้ามาด้วยครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไรนะครับ ถ้าใครอยากได้ไฟตัดหมอกก็ไปหาตกแต่งหรือว่าติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ นอกจากนี้นะครับจุดที่ปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่อย่างชัดเจนนี่ครับ บริเวณกระจังด้านหน้า หรือว่าขอบฝากระโปรงต่างๆ ปกติแล้วคิ้วตกแต่งบริเวณฝากระโปรงนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่แล้วหรือว่าเป็นซิตี้โฉมที่แล้วก็จะเป็นคิ้วตกแต่งที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ บางท่านไม่ชอบนะครับ ตอนนี้ก็ถูกปรับลดขนาดลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นแถบโครเมียมเหมือนเดิม แต่ว่ามีขนาดเล็กลงกว่าเดิม และก็ตัวกระจังด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเป็นแบบซี่แนวขวางครับนะฮะของเก่าก็จะเป็นตารางที่ดูแตกต่างกันไป รุ่นนี้เป็นซี่แนวขวางเข้ามา มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ แต่ว่าตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้ S Mark แล้วก็มีกรอบสีฟ้าเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์รายละเอียดของรุ่น SV นะครับ แต่ว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับให้มาครบไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์วายหรือว่ากล้องมุมกว้างนะครับที่เป็นระบบการทำงานของความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่น RS หรือว่ารุ่น SV มีแน่นอนครับ ส่วนอื่นๆนี่ครับกระจกมองข้างก็ปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า แต่ว่ารุ่นนี้ฝั่งซ้ายก็จะไม่มี Honda Lane Watch เข้ามา แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น RS นะครับก็จะมี Honda Lane Watch ติดตั้งเข้ามาด้วย หรือว่ากล้องแสดงภาพด้านข้างทางฝั่งซ้ายติดตั้งเข้ามาครับ ในเรื่องของรายละเอียดของล้อปรับเปลี่ยนใหม่นะครับลวดลายก็ดูเรียบหรูดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็แอบสปอร์ตเล็กน้อยส่วนซีรีส์ของยางนะครับยางเปลี่ยนใหม่เป็นยางดันลอปเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวซีรีส์ของยางเรียกว่าหน้าหรือว่าแก้มยางกว้างขึ้นโตขึ้นอีกเล็กน้อยครับของเดิมเป็นขนาด 185 55 R16 นะครับหรือว่าล้อขนาด 16 นิ้วแต่ว่าของใหม่นะครับล้อ 16 นิ้วเหมือนกันแต่ว่าตัวยางเป็นขนาด 185 60 R16 ครับเรียกว่าแก้มยางหนาขึ้นหรือว่าสูงขึ้นอีกเล็กน้อยครับส่วนอื่นๆนะครับกุญแจนะครับที่ให้มาเป็นแบบ keyless sensor ควบคุมได้ง่ายนะครับแล้วก็ชุดตกแต่งบริเวณมือเปิดประตูต่างๆนะครับก็จะเป็นการตกแต่งด้วยกรอบสีโครเมียมทั้งหมดครับก็จะแอบให้ความหรูหรามาด้วยแล้วก็มีปุ่มที่เป็น keyless sensor ตรงนี้ก็จะทำให้เราเข้าออกรถได้ง่ายเช่นกันครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของรายละเอียดด้านบนหลังคานะครับก็จะติดตั้งเสาอากาศหลังคาแบบครีบฉลามเข้ามาเช่นกันแต่ว่ารุ่นนี้ก็จะได้รับการตกแต่งเสาอากาศเป็นสีนะครับเป็นสีตามตัวรถนะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น RS นะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามก็จะเป็นการตกแต่งแบบสีดำมันเข้ามาครับ City e:hev ในรุ่น SV นะครับก็ต้องบอกว่าขาดรายละเอียดความสปอร์ตลงไปแต่ว่าถ้าเทียบดูแล้วนะครับราคาที่ต่างกัน 70,000 บาทแต่ว่าดีไซน์แบบนี้ก็ถือว่ารับได้นะครับไม่ได้ดูขาดหายอะไรไปมากมายนะครับถ้าใครที่ไม่ชอบความสปอร์ตรุ่นนี้ก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าดีไซน์ต่างๆภาพรวมก็ถือว่ามีอารมณ์สปอร์ตเล็กๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของกันชนด้านล่างนะครับกันชนท้ายนี่ครับก็จะมีดีไซน์รูปแบบลักษณะการออกแบบไม่ว่าจะเป็นชุดทับทิมสะท้อนแสงแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังนะครับก็จะเป็นครีบการตกแต่งเข้ามาหรือว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับสเกิร์ตด้านล่างเข้ามานะครับก็จะดูสปอร์ตดีส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็ถือว่าภาพรวมก็เน้นเป็นซีดานที่ให้ความเรียบหรูอยู่แล้วนะครับสัญลักษณ์ก็บอกเอาไว้ชัดเจนในรุ่น SV ก็จะมี e:hev ตัวแบตเข้ามานะครับแบต e:hev เขียนเข้ามาหรือว่าทำให้เรารู้ว่ามันเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองส่วนโลโก้ที่เป็น H Mark ก็เหมือนกันนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะมีการเจาะกรอบสีฟ้าเข้ามานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็ดีไซน์ต่างๆหรือว่ารูปแบบของไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ทั้งหมดนะครับก็จะเหมือนกับในรุ่น RS ครับเนี่ยดีไซน์ต่างๆก็ให้มาครบรวมทั้งนะครับติดตั้งไฟเบรกดวงที่ 3 เข้ามาด้วยเช่นกันครับ ซึ่งภาพรวมของรายละเอียดตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายรายละเอียดรอบคันนะครับก็เหมือนกับซีดานทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ตกแต่งชุดตกแต่งสปอร์ตมาเท่านั้นให้ความสวยงามหรือว่ายังดูสวยงามยังดูเรียบหรูดูทันสมัยเช่นกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการทดสอบ Honda City e:hev ในรุ่น SV นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นครับ รุ่นนี้นะครับใช้ขุมกำลังเหมือนกันนะครับ ขุมกำลังเป็นขุมกำลังไฮบริดที่ Honda เรียกว่า Sport Hybrid iMMD ครับ ซึ่งเครื่องยนต์หรือว่าขุมพลังบล็อกนี้นะครับ เป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ เป็นมอเตอร์ในชุดขับเคลื่อน แล้วก็เป็นมอเตอร์ในการหมุนปั่น generator ครับ ซึ่งการทำงานหรือว่าเทคโนโลยีไฮบริด iMMD ของ Honda นะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันสูง แล้วก็มีในเรื่องของการตอบสนองการขับขี่ที่ดี มีการ tune up นะครับในเรื่องของการทำงานระหว่างเครื่องยนต์ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่แตกต่างจาก ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นเทคโนโลยี e:hev ที่น่าสนใจของ Honda อยู่แล้วครับ โดยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรบล็อกนี้นะครับ ก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้า และก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 127 นิวตันเมตรครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งเข้ามานะครับ ที่จะทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ก็จะเป็นมอเตอร์ขนาด 109 แรงม้า หรือว่า 80 กิโลวัตต์นะครับทำงานอยู่ที่ 3,500 ถึง 8,000 รอบต่อนาทีครับ ส่วนแรงบิดของมอเตอร์นะครับก็จะมีกำลังสูงสุดถึง 253 นิวตันเมตร หรือว่า 25.8 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะทำงานตั้งแต่รอบเครื่องยนต์ที่0จนถึง 3,000 รอบครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเรามาดูในเรื่องของแรงบิดของมอเตอร์นะครับ เป็นจุดเด่นแน่นอน เพราะว่าจะทำงานตั้งแต่รอบเครื่องยนต์ที่0หรือว่าทำงานตั้งแต่รถออกตัวครับ ซึ่งการทำงานการปรับจูนของเทคโนโลยีไฮบริด iMMD ของ Honda นะครับ ก็จะมีการออกแบบนะครับในเรื่องของการออกตัวหรือว่าการออกตัวหลักๆ ก็จะเป็นการออกตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็เมื่อรถนะครับขับเคลื่อนไปข้างหน้า หรือว่าเป็นการทำงานในรอบเครื่องยนต์ต่ำนะครับ หรือว่าในช่วงเร่งแซงต่างๆ ก็จะเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จนรถลอยตัวไปเรื่อยๆนะครับในจังหวะ cruising speed ที่ความเร็วสูงก็จะมีการตัดสลับมาเป็นการทำงานของเครื่องยนต์ล้วนๆเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามนะครับในระบบไฮบริดก็จะเป็นการทำงานผสมผสานกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ช่วงการตัดต่อกำลังช่วงของการเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือการ tune up การพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับเพื่อจะให้มีการทำงานนะครับ และก็จะได้ผลลัพธ์ในเรื่องของกำลังที่ดีที่สุด แล้วก็ให้อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดที่สุดเช่นกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบการ tune up นะครับรูปแบบการทำงานของเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่าเทคโนโลยีไฮบริด iMMD ของ Honda นะครับที่มีการทำงานที่เน้นการประหยัดน้ำมัน และก็เน้นสมรรถนะที่สูงด้วยครับ หลายท่านยังสงสัยนะครับว่า ชุดแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบไหนนะครับ แบตเตอรี่ที่ติดตั้งเข้ามาเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับขนาดไม่ถึง 1 กิโลวัตต์อาวนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ เคยถามมาแล้วนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 หมื่นบาท ไม่ถึง 100,000 บาทนะครับ ราคาประมาณนั้น ซึ่งการรับประกันในตัวแบตเตอรี่ก็ต้องบอกว่าหายห่วงครับ รับประกันกันไปยาวๆ 10 ปีนะครับ ส่วนระบบไฮบริดต่างๆ ที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะครับ ก็จะได้รับการรับประกันถึง 5 ปีเช่นกันครับ สบายๆครับสำหรับเทคโนโลยีไฮบริด IMD ของ Honda นะครับ ที่ Honda มักจะเรียกว่า Sport Hybrid IMD นะครับ นอกจากจะให้ความประหยัดที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ยังให้อัตราเร่งที่ดีด้วยครับ
In audio.
ตัวเลขผลทดสอบของ Honda City e:hev ในรุ่น SV รุ่นนี้นะครับ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 4.2 วินาที และ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 9.7 วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า 0 ถึง 402 เมตร วัดได้ 17 วินาทีที่ความเร็ว 132.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง 60-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 5.5 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 7.3 วินาทีครับ เมื่อดูจากตัวเลขสมรรถนะอัตราเร่งนะครับ ต้องบอกได้เลยว่า Honda City e:hev หรือว่าขุมพลังไฮบริดของ Honda นะครับ เป็นรถที่มีประสิทธิภาพดีมากๆ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่ำกว่า 10 วินาทีนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งจี๊ดจ๊าดจัดจ้านรุ่นหนึ่งในตลาดเลยครับ รวมถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งทางยาว ช่วงเร่งแซงต่างๆนะครับ ตัวเลขก็ถือว่าผลทดสอบนะครับทำได้ดีมากครับสำหรับรถยนต์ในระดับนี้หรือว่ารถยนต์ในกลุ่มของ City Car ในกลุ่มของ eco car นะครับก็ถือว่ามันยืนหนึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องของความแรงในเรื่องของสมรรถนะครับ เช่นเดียวกับประสิทธิภาพเบรกที่ออกมานะครับ เราทำการวัดประสิทธิภาพเบรกโดยวัดระยะหยุดในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0นะครับ เบรกจนรถหยุดนิ่งนะครับ หยุดนิ่งได้เพียง 14.4 เมตร โดยมีค่า G อยู่ที่ 1.0 G ครับ รวมถึงนะครับ ระยะหยุดนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันนะครับ วัดได้ 40.4 เมตรที่ 1.0G ครับซึ่งพบว่าระยะหยุดในระดับนี้นะครับรถยนต์ซิตี้คาร์นะครับหายากนะครับที่ทำระยะหยุดได้ในระดับนี้แล้วก็ระยะหยุดที่ความเร็วสูงนะครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์นะครับเทียบชั้นกับรถดีๆหรือว่าทำเทียบชั้นกับรถยนต์ในราคาสูงในราคาแพงเลยนะครับหยุดนิ่งได้ประมาณ40 เมตรนะครับทำได้ดีมากครับนะฮะตัวเลขไม่ว่าจะเป็นระยะหยุดในเมืองระยะหยุดนอกเมืองนะครับก็ถือว่า Honda City e:hev รุ่นนี้นะครับมีระยะหยุดหรือว่าระยะเบรกที่ดีจริงๆครับทำการวัดระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารนะครับโดยเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสเหมือนกับการใช้งานทั่วไปเหมือนกับการทดสอบประจำของเรานะครับระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารจากความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 62 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 64 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 66 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 68 เดซิเบล A ครับ ซึ่งเมื่อเราดูจากระดับเสียงรบกวนผู้โดยสารที่ออกมานะครับก็ถือว่าระดับเสียงรบกวนผู้โดยสารอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของรถยนต์ยุคนี้ครับ ถ้าดูจากผลทดสอบที่ออกมานะครับต้องบอกว่าไม่ต้องพูดมากนะครับพูดแล้วเจ็บปากนะครับรถดีจริงๆนะครับทั้งอัตราเร่งซึ่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เราทำการทดสอบผ่านเครื่องมือทดสอบ2ตัวมาล่าสุดนะครับทำได้เพียง 9.7 วินาทีครับซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีประสิทธิภาพมีอัตราเร่งที่ดีมากๆแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากเช่นกันส่วนระยะเบรกนะครับก็ต้องบอกว่าโคตรดีนะครับเบรกทำได้ดีจริงๆนะครับระยะหยุดในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ประมาณนะครับ 14.4 เมตรนะครับก็ถือว่าสั้นมากแล้วก็ระยะหยุดนอกเมืองนะครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์นะครับเบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันนะครับวัดได้ 40.4 เมตรนะครับก็ถือว่าสั้นสุดๆแล้วก็มีระยะเบรกที่ดีมากเช่นกันครับ ตั้งแต่เราทำการทดสอบมานะครับต้องบอกว่ามีน้อยนะครับที่ จะหารถที่มีผลทดสอบที่ดีแบบนี้ทุกด้านนะครับทั้งในเรื่องของอัตราเร่งระยะเบรกนะครับ ซึ่ง บอกเลยนะครับว่าค่อนข้างประทับใจสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับที่เราได้ทำการทดสอบมานะครับหลายด้านนะครับก็ถือว่านะครับอัตราเร่งดีระยะเบรกดีแล้วก็ยังมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดด้วยครับ ก็ต้องยกนิ้วให้กับเทคโนโลยีของ Honda แล้วก็ทีมออกแบบทีม tune up ของ Honda นะครับที่เซ็ตรถออกมาได้ดีระดับนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีจริง ๆ นะครับ ที่เราได้ขับทดสอบมาถ้าเทียบกับระดับราคาถ้าเทียบกับความคุ้มค่านะครับ คันนี้ก็ต้องยกนิ้วให้เลยครับ ห้องโดยสารของ Honda City e:hev ในรุ่น SV จะเห็นได้ว่าการตกแต่งนะครับอาจจะดูแตกต่างจากในรุ่น RS บ้าง เพราะว่าในรุ่น RS ก็จะเน้นความสปอร์ตเต็มตัว แต่ว่าพอทำตลาดในรุ่น SV เข้ามาเสริมแล้วนะครับ อุปกรณ์ภายในต่างๆนะครับ ก็อาจจะดูลดน้อยลงไปบ้างในเรื่องของความสปอร์ต แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ก็แทบจะเหมือนกับในรุ่น RS ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้า ดีไซน์ก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็รูปแบบการตกแต่งก็จะมีทั้งสีดำมันที่เป็น Gloss Black Piano Black ตกแต่งเข้ามาด้วย แล้วก็ รูปแบบการตกแต่งต่างๆ ก็จะเป็นสี two-tone นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้ตัดกับสีดำนะครับ ตรงนี้ก็เน้นความสปอร์ต เน้นความหรูหราดีนะครับ ส่วนหน้าจอตรงกลางต้องบอกว่าเหมือนกันกับในรุ่น RS ทุกอย่างเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้ว จอเครื่องเสียงตรงนี้นะครับ Honda ก็จะเรียกว่าจอ Advanced Touch นะครับ เป็นจอที่สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto แล้วก็สามารถรองรับกับระบบแผนที่นำทาง รวมถึงก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบไร้สายได้ด้วยครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ทันสมัย และก็จุดที่ขาดหายไปเลยก็คือในเรื่องของจอแสดงภาพด้านข้างนะครับที่ Honda เรียกว่า Honda Lane Watch นะครับก็ไม่ได้รับการติดตั้งเข้ามาในรุ่น SV นะครับ ตรงนี้นะครับบางคนก็ชอบบางคนก็เฉยๆนะครับสำหรับจอแสดงภาพด้านข้างนะครับ ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการขับขี่ในจังหวะเลี้ยวซ้ายหรือว่าการจอดบริเวณแนบข้างฟุตบาทเท่านั้นครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกล้องแสดงภาพด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นกล้องมาพร้อมกับเส้นกระยะ ทันทีที่เราใส่เกียร์ถอยหลังถอยจอดนะครับ ก็จะมีกล้องแสดงภาพเข้ามาพร้อมกับเส้นกระยะนะครับ ก็ทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ถอยจอดได้ง่ายขึ้นครับ เรียกว่าภาพรวมนะครับ ถือว่าให้ฟังก์ชันฟีเจอร์มาใกล้เคียง แม้ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของอุปกรณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้นครับ ถัดลงมานะครับในเรื่องของชุดควบคุมแอร์ตรงนี้นะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ชุดควบคุมแอร์ก็จะเป็นแอร์ที่ built-in ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีการควบคุมด้วยหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วก็ปุ่มเป็นแบบ 3 ปุ่มมือหมุนปรับนะครับ ทั้งระดับแรงลมแอร์นะครับ ปุ่มปรับระดับทิศทางแรงลมแอร์ต่างๆ แล้วก็ปุ่มปรับอุณหภูมินะครับให้มา 3 ปุ่มนะครับเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่ารายละเอียดการตกแต่งก็จะขาดหายในเรื่องของการตกแต่งกรอบสีแดงเท่านั้นครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะให้มาครบไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB นะครับ Type A 2.2 ตำแหน่ง Power Outlet 12 โวลต์ก็ให้มาด้วยครับ จุดเชื่อมต่อตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อเพื่อจะ sync กับ เครื่องเสียงหรือว่า sync กับจอเครื่องเสียงของเรานะครับ ที่เป็น Honda S1 ทัดได้ด้วยครับ ก็สามารถ sync กับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ผ่านระบบสายซึ่งทำได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างสะดวกครับ ภาพรวมก็ถือว่าให้มาครบนะครับ ถ้าเราจะดูในเรื่องของรายละเอียดการทำงานฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ติดตั้งเข้ามา เช่นเดียวกับรายละเอียดของจอมาตรวัดเรือนไมล์ตรงนี้ก็จะเหมือนกันทุกอย่างในเรื่องของดีไซน์เหมือนกับในรุ่น RS ทุกอย่างนะครับ อาจจะแตกต่างในเรื่องของ detail การตกแต่งกราฟิกนะครับ แต่ว่าภาพรวมเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสี TFT เข้ามาเหมือนกัน แล้วก็แสดงรายละเอียดการทำงานเหมือนกันทุกอย่าง เพราะว่าให้มาครบนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing ติดตั้งเข้ามาเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ทั้งในรุ่น RS แล้วก็ในรุ่น SV เช่นเดียวกับขุมพลังหรือว่าเครื่องยนต์ที่เป็น eHEV ขุมพลังไฮบริดนะครับสเปคเดียวกันทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟีเจอร์การทำงานหน้าจอต่างๆนะครับ เหมือนกันครับนะฮะรายละเอียดตรงนี้ก็บอกเอาไว้ครบ สามารถเข้าไปควบคุมระบบการทำงานต่างๆ ได้ง่ายผ่านมาตรวัดเรือนไมล์แล้วก็สามารถเข้าไปควบคุมระบบการทำงานต่างๆนะครับ ผ่านพวงมาลัยแบบมัลติฟังชันซึ่งนะครับเข้าไปเลือกปรับเซตปรับตั้งได้นะครับ ชุดควบคุมทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงเป็นหลัก แล้วก็สามารถเข้าไปดูในเรื่องของรายละเอียดการทำงานของมาตรวัดเรือนไมล์รายละเอียดการทำงานของการขับขี่ต่างๆนะครับ เข้าไปปรับเซตปรับตั้งได้ครับนะครับ ก็จะมีการปรับเซตปรับตั้งทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดู speed นะครับ แล้วก็เข้าไปดูในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ตัวนี้ก็นะครับสามารถเข้าไปปรับเปิดปิดนะครับ ระบบควบคุมการทำงานของ Honda Sensing ได้ด้วยครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าเราเทียบในเรื่องของปัจจัยหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นขุมพลัง eHEV หรือว่าขุมพลังไฮบริดรวมถึงระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing ให้มาเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ทั้งในรุ่น RS แล้วก็ในรุ่น SV ครับ ส่วนชุดควบคุมทางฝั่งขวามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบรักษาความเร็วอัตโนมัตินะครับ แบบแปรผันติดตั้งเข้ามาด้วย ควบคุมการทำงานนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นปุ่มที่มีสัญลักษณ์บอกเอาไว้ชัดเจนครับ ตรงนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing ก็จะรวมนะครับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping นะครับหรือว่าระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับ ก็จะทำงานได้อย่างแม่นยำนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาพร้อมกับ ดึงพวงมาลัยกลับโดยอัตโนมัติทันทีที่รถของเราขับทับเส้นจราจรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ให้ความปลอดภัยสูง รวมถึงนะครับ Lane Departure Warning ก็จะเป็นระบบเตือนนะครับ เมื่อรถออกนอกช่องจราจรต่างๆ ก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ เราก็สามารถปรับแยกการทำงานได้ หรือว่าสามารถปรับเพื่อจะให้มันทำงานพร้อมกันได้ครับทำให้เราขับขี่ได้ง่าย และก็มีความปลอดภัยมากขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือในเรื่องของระบบช่วยเตือนก่อนการชนพร้อมกับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับหรือว่าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับก็จัดงานได้อย่างแม่นยำเช่นกันแล้วก็ติดตั้งเข้ามาใน Honda Sensing ทั้งหมดครับ ภาพรวมนะครับก็ค่อนข้างประทับใจครับสำหรับอุปกรณ์เหล่านี้ที่ติดตั้งเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราก็ได้ทำการทดลองใช้แล้วนะครับ Honda Sensing ต่างๆนะครับหรือว่าระบบการทำงานต่างๆระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจรต่างๆก็ทำงานได้อย่างฉับไวและก็แม่นยำรวมถึงนะครับจุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แปรผันตามรถคันข้างหน้าตลอดนะครับแม้ว่าจะใช้กล้องเลนส์วายขนาดใหญ่ก็ตามนะครับเป็นเซ็นเซอร์แบบตัวเดียวก็ตามแต่ว่ายังทำงานได้อย่างแม่นยำทั้งในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ในช่วงโพล้เพล้ต่างๆยามค่ำคืนต่างๆก็ยังพอทำงานได้อยู่ครับ ซึ่งเราก็ได้ลองทดสอบลองขับขี่มาแล้วนะครับระบบเหล่านี้ก็ทำงานได้ดีนะครับเกินคาดนะครับปกติแล้วก็ไม่ได้คิดว่าไอตัว Honda Sensing มันจะทำงานได้ละเอียดทำงานได้แม่นยำขนาดนี้นะครับหรือว่าในช่วงที่มีฝนตกบ้างนะครับระบบก็ยังทำงานอยู่เช่นกันนะครับ แต่ว่าอย่างไรแล้วนะครับระบบที่เข้ามาเสริมเข้ามาช่วยต่างๆก็จะเป็นระบบที่ทันสมัยเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วการขับขี่ต่างๆก็ยังขับขี่ด้วยมนุษย์หรือว่าเราจำเป็นจะต้องควบคุมการขับขี่เป็นหลักเช่นกันครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขับทดสอบ Honda City e:hev ในรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่น SV ที่ Honda Automobile เสริมทัพเข้ามาหรือว่านำรุ่นใหม่นะครับหรือว่าเสริมรุ่นย่อยเข้ามานะครับในการแข่งขันกันในตลาดมากขึ้นแล้วก็รุ่นนี้น่าสนใจมากๆกับราคาค่าตัว 769,000 บาทสมรรถนะนะครับเรียกว่าเทียบเท่ากับในรุ่น RS เลยเหมือนกันทุกอย่างนะครับการขับขี่การบังคับควบคุมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งจากเครื่องมือทดสอบของเรานะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ยืนหนึ่งในระดับหัวแถวนะครับสำหรับรถยนต์ในกลุ่มซิตี้คาร์รถยนต์ในกลุ่ม eco car ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งและก็อัตราสิ้นเปลืองขับแบบไหนก็ประหยัดขับอย่างไรก็ประหยัดนะครับสำหรับ Honda City e:hev รุ่นนี้ครับและก็ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปอย่างสบายๆขับแบบไหนนะครับเร่งได้เต็มที่เร่งแบบรวดเร็วหรือว่ารีบร้อนแค่ไหนนะครับตัวเลขก็ถือว่ายังทำได้ประหยัดประหยัดแล้วก็ที่เราเดินทางกันมาที่จังหวัดระยองวันนี้นะครับขับไปกลับก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าเป็นรถที่มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ประหยัดมากๆ ช่วงท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะครับที่มอบโอกาสหรือว่ามอบรถยนต์รุ่นนี้มาให้ผมได้รีวิวทำความรู้จัก และก็เจาะลึกในรุ่น SV รุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda City e:HEV หรือว่าขุมพลังไฮบริดนะครับให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันว่ามันมีความน่าใช้แค่ไหนสมรรถนะมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ